อ่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ พบกับช่อง
Brightzaa Story ค่ะ
วันนี้หม่าม้าพาไบค์กับเพื่อนๆมาเก็บ
ส้มค่ะ
ส้มกันนะคะ ชื่อสวนส้มเปาเปานะคะอยู่ที่ม่อนแจ่มนะ
เป่าเป่า
อยู่ห่างจากที่พักเราไม่ไกลนะคะ ขับรถประมาณ10 กว่านาทีก็ถึงแล้ว โอเคค่ะ เดี๋ยวเราลงไปเดินดูส้มกัน แล้วก็เก็บส้มกลับบ้านกันด้วยนะ เอามาม่าลืมบอกค่าเข้านะคะ มาม่าเสียคนเดียวนะ59 บาท น้องไบร์ทไม่เสียนะคะ โอเคค่ะ น้องไบร์ทไปหมุนเล่นชิงช้าสนุกเลย <laughs> เล่นชิงช้าสนุกเลย นี่ค่ะ นี่ค่ะ
นี่ค่ะ
ตะกร้าอยู่นี่ค่ะ
อันนี้เก็บได้ อันนี้หนูหยิบมาต้องหยิบตรงเริ่ม
โอเค น้องไบร์ทลงทางไหนก่อน เดินดีๆนะลูก
ตรงนี้เยอะเลย
ตรงนี้เยอะแต่ว่าลงนี่น้องไบร์ทลงทางนี้ค่ะ นี่ลงทางนี้ ทางนี้ ทางนั้นสูง เดินดีๆนะ แล้วน้องไบร์ทก็ดูนะคะ ว่าน้องไบร์ทอยากเก็บอันไหนน้องไบร์ทก็บอกมาเดี๋ยวเผื่อถ้าสูงมาจะดึงให้
ตรงนี้ มีผีเสื้อด้วยค่ะเนี่ย
เด็ดให้นะ
นี่
ลงไปก่อนลงไปก่อนถ้า
มา
ลงไปก่อนลูกเดินลงไปก่อน มันอยู่ต้นๆเดี๋ยวลงไปดูข้างล่างก่อน นี่หูส้มเยอะมาก นี่เพื่อนๆดู
มาหนูเอาอันนี้เลยเอานี้
เพื่อนๆดูก่อน น้องไบร์ทต้องนี่ฟังมาต้องเด็ดลูกที่แบบ สวยๆสุกๆหน่อยเหลืองๆหน่อยอะค่ะ มันจะได้หวานนะ ส้มเยอะมาก ลงไปก่อนไหมเดี๋ยวค่อยเดินขึ้นมาเนี่ยเต็มเลยน้องไบร์ทดูสิ เยอะมากอะ โหเยอะมากนะคะ
นี่ค่ะ ม้าเด็ดไม่เด็ดเลยไม่ได้หรอ
นี่ข้างล่างก็เต็มเนี่ย นี่เยอะมาก
เด็ดเลยไม่ได้หรอม้า
หนูน้องไบร์ทจะเด็ดเลยเหรอ
อืม
มาม่าว่าเดินลงไปหน่อยนิดนึงนะ
ค่ะเด็ดเลย
เดินลงไปนิดนึง
เอาตัดของ
อ่ะสักลูกหนึ่งสักลูกหนึ่งลูกใหญ่ๆหน่อยแล้วก็เหลืองๆ อ่ะเดี๋ยวให้ดูนะคะน้องไบร์ทตัดน้องไบร์ทตะกร้าวางสิลูกแล้วก็จับส้ม จับส้ม
ตรงนี้มี
จับที่ลูกส้มอ่ะแล้วหนูก็เด็ดนั่นลูกนั้นใช้ได้
ลูกนี้
ตัดได้ไหมคะ ได้แล้วกี่ลูก
เอาสองลูก
สองลูกไหม โอเค นั่นแหละ
ตัด
ตัดไปนะคะแล้วเดี๋ยวออกไปชั่งนะกิโลละ80 บาทนะเขาคิดราคา80
ค่ะ
บาท เดี๋ยวมาม่าดูให้ลูกมาม่าดูเลือกสวยๆแล้วมาม่าจะบอกไบร์ทว่า
ต้นนี้มันเยอะมากเลย
เยอะมากเนี่ยส้มทั้งนั้นเลยอ่ะ
ค่ะ
เยอะมากเยอะมากเอาไหมลูกนี้ใหญ่นะ
หน้าที่ตัดหน้าที่ตัด
นี่ก็ใหญ่นะเอาไหม
เอามาถือค่ะ
เอามาถือไม่ได้มาถือกล้องอยู่นี่หนูตัดนี่
มาถือ มาตัดมาต้อง
ตัดเลยเห็นก้านไหม
หนูกลัวโดนนิ้วมา
เห็นก้านไหม โอเค นี่ น่ากินมากเดี๋ยวลองไปชิมดูว่าจะหวานไหมเดี๋ยวออกไปข้างนอก
ฝีมือหนูเองนะคะเนี่ย
ฝีมือหนูทั้งนั้นเลย ทำไมได้
ค่ะ
โอเคค่ะ
วันนี้ลืมบอกไปนะคะ
อ่ะย้ำไว้
สีชมพูทั้งหมดเลยค่ะ
อ้าวนี่อวดชุดหน่อยอวดชุดรองเท้าชมพูชุดชมพูแมสชมพู หมวกก็มีชมพูนะสีพาสเทล โอเคค่ะไปต่อไปต่อเขาเลือกชุดเองนะคะเขาบอกชมพูทั้งชุด
นี่ค่ะมีตรงนี้ด้วยสีสวยมากเลยค่ะ
มีเยอะมากน้องไบร์ทตรงนู่นมาเดินไปนี่ดูเลือกไม่ถูกเลยค่ะเยอะมาก เยอะมากนี่น้องไปเดินไปเรื่อยๆก่อนเดินไปเรื่อยๆโอ้โหต้นนี้น้องไม้ดูต้นนี้ดิ
ต้นนี้
เยอะมาก
ยังเยอะเลยอะค่ะ เดี๋ยวขอตัด
อ่ะสักลูกหนึ่งอีกสักลูกหนึ่งลูกใหญ่ๆเหลืองๆหน่อย น้องไบร์ทเดี๋ยวให้มาดูก่อนลูกใหญ่ๆเหลืองๆหน่อย
ลูกนี้สีเขียว
เขียวไปลูก เดี๋ยวมาดูก่อนนะนี่ก็ได้นะนี่ก็ได้นี่
โอเคค่ะ
เรามาตัด โอ้โหได้แล้วไปค่ะ
ฝีมือตัด
เดินเดินไปเรื่อยๆก่อนเพราะว่ามันเยอะมาก เยอะมากเลย
มีลูกสีดำด้วยค่ะเนี่ย
นี่ก็เยอะ
เพื่อนหนูใช้ครีมเป็นหรือเปล่าเนี่ย
อ่ะเดินล็อกอื่นบ้างไหมอุ้ยลงไปดูต้นนี้สิ
ค่ะ
ต้นนี้เยอะมากเลยอ่ะ
ดีมากเลยขอตัด
ขอตัดขอตัด
เยอะๆเลยค่ะ
ขอตัดค่ะ น้ำวางตะกร้าก่อนสิลูก น้องไบร์ทวางตะกร้าก่อนแล้วเดี๋ยวตัดได้
ได้2ลูกเลยค่ะ
ได้กี่ลูกแล้วเอ้ยไม่ต้องตัดอย่างนั้นไม่ต้องตัดลูกเดี๋ยวโดนเนื้อไม่ต้องตัดแค่นั้นแหละค่ะ
เอา ลูกนี้
จับแล้วก็ตัด จับแล้วก็ตัดจับที่ลูกแล้วก็ตัดลูก โอเค ป่าพอแล้วต้นอื่นมั่งไปหลายๆต้น
ต้นอันนี้ดูดีมากเลยค่ะเนี่ย
จะเอาทุกลูกเลยนะคะ <laughs> จะเอาทุกลูกเลยนะคะ
นี่ค่ะ
ไปต่อค่ะ นี้นะคะน้องใบเขาขอชิมนะคะว่าต้นนี้อร่อยไหม ต้นนี้หวานไหมกำลังแกะอยู่นะคะ แกะเป็นไหม ลองชิมนะคะถ้าหวานนะหมดเหมาหมดต้นเลยใช่ไหมน้องไบร์ท
ใช่ค่ะ
<laughs> ให้มันออกกลีบเดียวก็พอลูกหนูแกะให้มันได้กลีบหนึ่งอ่ะหนูก็ชิมก่อนแล้วเดี๋ยวจะรู้ว่าหวานไม่หวาน แต่ต้นนี้สีน่ากินนะมามาดูแล้วเนี่ยสีน่ากินมากเลยไอ้ต้นเมื่อกี้ที่อยู่ข้างบนอ่ะมันสีเขียวๆเนี่ย มันเหมือนจะไม่หวานเลยแต่ลูกหลังๆเนี่ยต้นนี้นะคะ น่ากินมาก อ่ะเอาออกมาชิ้นหนึ่งก่อนดิลูก เอาออกแค่ออกชิ้นเดียว แหกเลยแหกออกมา
แกะครึ่งหนึ่งค่ะ
เป็นไหม นั่นแหละได้แล้วหนูก็จิบกลีบเดียว
นี่
ชิมกลีบเดียว
มาเอา
ให้มาชิมด้วยนะคะ
กินนิดนึงค่ะเป็นไงคะตากล้อง
อร่อยนะ เป็นไง
อร่อยค่ะ
อร่อย
แต่เด็ดต้นนี้หมักต้นนี้เลย
อร่อยอร่อย ออกแบบ หวานนะคะอมเปรี้ยวติดอมเปรี้ยวหน่อยๆอร่อย
อร่อยค่ะ
เนื้อนิ่มด้วย
เปรี้ยวแต่อร่อย
เป็นไงคะ อร่อยอร่อยใช้ได้อ่ะเดี๋ยวเราไปเก็บกันต่อค่ะ เอาไปค่ะไปต่อ เดี๋ยวจะไปต่อที่สวนสตรอเบอรี่ค่ะรอแป๊บนึงค่ะตอนนี้อยู่สวนส้มค่ะ
ต้นนี้ก็เยอะนะคะมีต้น
เยอะทุกต้นค่ะ <laughs> เยอะทุกต้นเลยมามามองไปแล้ว เริ่มเหนื่อยนะคะ
อย่าเพิ่งเหนื่อยค่ะ
ฮะ
อย่าเพิ่งเหนื่อยค่ะ
นู่นนู่นนู่นน้องไบร์ทนู่นนู่นนู่นมีจุดข้างบนข้างบนข้างบน ขึ้นข้างบน เดินดีๆค่ะ ขึ้นข้างบน โหแดดร้อน
หนูเห็นไม่เอามา
ค่อยๆขึ้นนะ ค่อยๆขึ้นนะคะ
ไม่ค่อยขึ้น ขึ้นเลย
ค่อยๆขึ้นนี่ วิวเป็นไง
เฮ้ยเอาตะกร้าจากตรงนี้
เอาส้มวางก่อน
ส้ม
อ๋อสะพายดิสะพาย
มีสะพาย
สะพายนี่สะพาย
เดี๋ยวเอาสะพาย
<laughs> โอเคไปยืนมาถ่ายรูปให้ ยืนถ่ายรูปให้ ยืนดีๆดิตรงเนี้ยให้เห็นส้มด้วยดิค่ะ
มาถ่ายรูปหรือมาถ่ายวิดีโอเนี่ย
ลงแล้วนะคะน้องไบร์ทเดินดีๆนะลูก พอแล้วนะเราเก็บส้มแค่นี้พอแล้วนะ เดี๋ยวเอาไปคิดตังค์นะคะ
ข้างในจริงๆมันเข้าไม่ได้แต่ว่ามันมีของอยู่มาก
เขาไว้เก็บของลูกไปเดินขึ้นไปข้างบนค่ะ เดินขึ้นไปทางนู้นค่ะเดินดีๆค่ะ ส้มเยอะมากมาให้ดู บรรยากาศรอบๆ
เขา มีใบพลุอยู่ตรงนี้ด้วย
เมื่อคืนเขาจุดพลุกันไงที่นี่เขามี ห้องพักเป็นแบบเต็นท์โดมที่เรานอนด้วยนะเนี่ยไงเห็นไหมเพื่อนๆเห็นข้างบนนะคะ มีเป็นเต็นท์ด้วยนะเต็นท์โดมอ่ะ มีให้พักด้วยนะคะที่นี่ ถึงแล้วค่ะเนี่ยนะเห็นเต็นท์ข้างบนนะคะที่เขา มีให้นอนในไร่ส้มด้วย ในสวนส้มนะ
มองมา
ไปค่ะเราจะออกแล้วนะคะเดี๋ยวเอาส้ม ไปคิดเงินนะคะ
แต่ในนี้ไม่มีส้มค่ะ
<laughs> อยู่ที่ม้านี่ค่ะ <laughs> อยู่ที่ม้าของน้องใบไม่มีแล้วนะคะ
นี่ให้ร้านหนูนะคะ
โอเค เดินขึ้นดีๆนะลูก หงายหลังนะคะ เดี๋ยวเอาส้มไปให้พี่เขาชั่งนะว่าได้เท่าไหร่ หมาคอยดันไว้ โอเคเอาตะกร้าไปเก็บก่อนค่ะลูก ตะกร้าไปเก็บแล้วก็เอาส้มไปชั่ง ตะกร้าเก็บไว้เลยวางไว้ตรงได้ตรงนี้ก็ได้ลูก นี่นะคะเขาจะมีตะกร้ามีรองเท้าให้เปลี่ยนนะมีร่มมีหมวกให้ด้วยนะคะ เอาตะกร้าวางไว้สิคะ ส้มมาให้ม้าเอาส้มมาให้ม้าค่ะ ตะกร้าวางไว้ เอามา น้องไบร์ทเอาส้มไปชั่ง นะให้พี่เขาชั่ง นี่ค่ะนั่นแหละ
พี่ขอแลกแบงค์นี้ได้ไหม
เดี๋ยวมาม่าขอวางกล้องหน่อย
แบงค์อะไม่เท่ากับเหรียญนะ เออขอแลกเหรียญในนี้ได้ไหม
อืม
เดี๋ยวถ้าเกินมาก็แถมให้เลย ไม่ทราบว่าคุณลูกค้าเช็คอินให้ผม
เช็คอินแล้วเรียบร้อยค่ะ
ค่ะ เพราะฉะนั้น 74 บาทนะคะ ลดเหลือ 70 บาทนะคะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ
มาม่าจ่ายตังค์ก่อน
ค่ะ
ค่ะวันนี้ค่ะ ไป
โอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ
ค่ะส้มเยอะมาก
จ้าด้านล่างสุดก็ส้มเยอะนะคะ
เยอะมากเลยค่ะ <laughs> ตัดไม่รู้จะตัดอันไหนเลย <laughs> เอาไปลูกไป
น้องทำไมต้องบอกเขาด้วย ให้เขาดีใจ
น้องไบร์ทลาเพื่อนๆก่อนค่ะ
อ่ะ
เราไปแล้วนะเดี๋ยวให้มาให้ดูทางด้านอันนี้นี่นะคะเป็นที่เมื่อกี้เรามาชั่งส้มกันโอเคค่ะบอกลาเพื่อนๆตรงนี้เลยนะ สำหรับคลิปนี้นะคะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมเลยค่ะ
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Brightzaa Story ด้วยค่ะ
ค่ะแล้วพบกันใหม่ EP หน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย